สวัสดีครับ สวนเกษตรผสมผสาน ปฏิบัติการวันหยุด เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาแนะนำการขยายพันธุ์ฝรั่งสายพันธุ์ดีนะครับ แบบประหยัด โดยการปลูกต้นตอไม่ว่าจะเป็นฝรั่งขี้นกหรือว่าตอทนไส้เดือนฝอยนะครับ แต่ที่เห็นณปัจจุบันนี้คือพอดีว่าผมจะทำเป็นแปลงที่ทำกิ่งโดยเฉพาะครับเลยปลูกถี่มากๆเลย พอดีว่า ต้นตอที่ผมได้ทำการปลูกไว้เนี่ยเริ่มจะได้ขนาดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการเปลี่ยนยอดเปลี่ยนยอดให้ดูนะครับนะครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ผมจะเสียบก็คือด้านข้างนะครับ สูงมาจากพื้นดินประมาณสักหนึ่งคืบยี่สิบเซนครับ นี่เราก็ปาดปาดลงนะครับ ปาดลงแบบนี้จะได้ไม่โดนมือด้วยครับ ปาดลงไปประมาณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ปาดลงไปประมาณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดด้านบนออกประมาณหนึ่งส่วนสามนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็ไปเอายอดพันธุ์นะครับ ยอดพันธุ์ดีนะครับ ตัดไปออกเหลือหูใบไว้นิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ปาดด้านนี้ปาดประมาณนี้ อีกด้านหนึ่งก็ปาดไม่ถึงครึ่งครับ นั่นเป็นลักษณะนี้ครับแต่งปลายให้เสมอนิดนึงครับ ทีนี้ถ้าถ้าตัว ต้นตอมันใหญ่ก็ ถ้าต้นตอมันใหญ่แต่กิ่งที่เราจะเอามาเสียบมันเล็กแล้วก็ ให้มันชิดนะครับด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ ชิดด้านนี้นะครับผมด้านนี้ ทีนี้ก็ พันนะครับเทปพันกิ่ง พันเว้นร่องด้านล่างให้ระบายน้ำหรือว่า จะมากรีด ภายหลังก็ได้นะครับ ช่วงนี้พันให้แน่นเลยครับ ขึ้นมาด้านบนก็ พันแค่รอบเดียวพอครับ ครับ หรือว่าจะมากรีด ร่อง ระบายน้ำตรงนี้ ภายหลัง ก็ได้นะครับ ส่วน ลำต้นด้านบน ยังไม่ต้องตัดออก นะครับเอาไว้เหมือนเดิม รอจนกว่าให้มันผ่านไปประมาณ สิบวันนะครับถ้า ยอดพันธุ์ดีตัวเนี้ย ยังเป็นสีเดิม คือเป็นสีเขียว ไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ ค่อยมาตัดด้านบนออกเพื่อให้แตกยอด ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ